กันทรมออกซ้ายศรีรัตนะออกขวานะครับผม
ไปต่ออีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
ซ้ายขวา
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสองหนึ่งสอง
ศรีรัตนะยี่สิบสี่กิโลนะ
กิโลเมตร
ทลสองหนึ่งสองห้านะครับผม ไปเจอกันที่ศรีรัตนะเลยครับผม โก้โก้โก้ ตอนนี้เขาบ่แน่ใจว่า เขาเลี้ยวมาทางพายุหรือว่าทางศรีรัตนะนะครับผม พอดีพอดีตั้ง จี พี เอส ครับผม แต่ว่าหลักกิโลบอกว่าพายุสิบห้ากิโล บ่แน่อาจสิได้ เข้าพายุก่อน เพราะเส้นพายุกับศรีรัตนะ จะเป็นเส้นเดียวกันนะครับผม ที่จะไปกันทรลักษ์ ตอนนี้เหมือนเรามาถึงทางแยกครับผม ถ้าออกขวานี่ไปศรีสะเกษ ออกซ้ายไปกันทรลักษ์ แต่เราบ่แน่ใจพายุไปทางใด พายุสองกิโลศรีสะเกษยี่สิบสองไพบึงยี่สิบ กันทารมสี่สิบ อ๋อเส้นนี้ มันจะไปทะลุน้ำเกลี้ยง ถ้าออกขวา เอามาถึง ไฟแดงอำเภอพยุห์นะครับผม ถ้า ออกซ้ายไปไพบึงนะครับผม เดี๋ยวค่อยมาไพบึงที่หลังครับผม พายุ พัฒนาขึ้นหลายเลยครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งชมบรรยากาศ อำเภอพยุห์ แอดมินบ่ได้มาประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วครับผม จำได้ว่ามาตอนเรียน มาบ้าน บ้านมูยูศรีรัตนะนะครับผม เดี๋ยวก็ต้องขับรถกลับไปทางศรีรัตนะ พายุนี่ถือว่า พัฒนาขึ้น กับบริมาน่านแล้วนะครับ ยี่สิบกว่าปีได้ สำนักงานเทศบาลตำบลพยุห์ โอ้ยังใหญ่นะครับ เหมือนอาคาร มหาลัยเลยครับผม ตอนนี้รถ หนาแน่น มีป้ายขายทุเรียน โอ้ตรงนี้ ขายทุเรียนไงเลยครับผม พายุจะมีการขยายถนนนะครับผม โอ้เพิ่งจะขยาย แต่ก่อนยังเป็นเล่นสวนมั้งนี่
อีกสี่ร้อยเมตรจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
พอยุโอ้ พัฒนาขึ้นผิดหูผิดตาครับ มินิบิ๊กซี ตรงนี้เป็นซีเลน เกาะกลาง กำลังสิเฮ็ดเกาะกลางถนน พายุ ตรงนี้สร้างปั๊มหรือเปล่า เดี๋ยวขอเลี้ยวกลับ พายุนี่พัฒนาขึ้นหลายอยู่ครับ อำเภอพยุห์ เดี๋ยวก็จะมุ่งหน้าไปที่ อำเภอศรีรัตนะเลยนะครับผม เพราะจุดหมายปลายทางเขาคือกันทรลักษ์นะครับผม ตอนนี้เขา เขาบ่ได้มีพายุในแผนครับ <laughs> เมื่อกี้เขาตั้งไปศรีรัตนะ เอาไปเอามาครับมาออกพายุ ติดตามนะครับผม จุดหมายปลายทางเขายังเหมือนเดิมครับกันทรลักษ์นะครับผม go go go